ด้วยนะคะ
ขอฝากเพียงเธอด้วยนะคะ ทุกคนทุ่มแรงกายแรงใจสุดๆอืม
อืม
เมาห้าเรื่องลับจากกองซีรีส์เพียงเธอเรื่องที่หนึ่งพี่หลิงต้องเป็นคนเล่าหมดเลยเดี๋ยว
มาเข้าเรื่อง อย่างเธอ ทำไมอ่ะ
ทั้งเรื่องที่สมิธพี่หลิงก็เป็นคนหันไปเจอ
คือมันจะมีซีนหนึ่งซึ่งเป็นซีนอารมณ์ตัวตะวันโกรธมากๆ ตัวสมิธเองอ่ะคือจะมาห้ามหลิงเพื่อที่จะไม่ให้ไปทำไม่ดี เสร็จปุ๊บกำลังจะโมโหมากแล้ว คือมันมี action นิดนิดหน่อยหน่อยๆกับสมิธนะคะ พอแบบหันไป
พี่สมิธก็ต้องหันไปปุ๊บแล้วเขาก็อ่ะคลิปโลกก็คือให้หยุดไว้ก่อนแล้วเขาจะมาหยดเลือดแล้วพอสมิธหันขึ้นมาหนึ่งสองสาม
คือมันจะมี action ที่แบบ สมิธเลือดไหลออกแบบปรื๊
เหมือนแต่งหน้าฮาโลวีนอะเหมือน
ด จริงๆมันไม่ควรไหลขนาดนั้น เพราะมันแค่ต่อยมันควรช้ำแบบเลือดซึมนิดๆ แต่นางก็คือแบบอาจจะด้วยไม่รู้ตัวนางก็ทำแบบ ซีเรียสอะเข้าใจไหมคือสถานการณ์มันซีเรียสมากลิงก็แบบไปดีวะคือการพูดบทอะมันพูดด้วยความรู้สึกอะลิงก็เลยพูดไปว่าไปโรงพยาบาลก่อนไหมไปโรงพยาบาลก่อนไหม
เรื่องต่อมานะคะ เรื่องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและหมูสับของเขา คือว่าออมอ่ะเป็นคนทำกับข้าวไม่เป็น และทีเนี้ยสิ่งนั้นมันจะต้องเหมือนออกรายการทำกับข้าวเขามี tie-in ใช่ไหมล่ะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปออมก็ต้องนั่งทำกับข้าวแล้วมันเป็นเหมือนแบบผัดกะเพราอ่ะ ถึงเวลาใส่หมูอ่ะออมเทหมูลงไปทั้งถ้วยใหญ่
คือจริงๆเขาเตรียมวัตถุดิบมาให้แล้ว
<laughs> ถ้วยใหญ่
ทุกอย่างคือเตรียมมาให้หมดแล้วกะว่าวางช้อนไว้ข้างๆเขาก็อาจจะรู้เนาะว่าแค่ตักหมูสับลงไปนิดหน่อยอะไรคุณเขาแบบหยิบมาแล้วก็ฟึบ
สุดท้ายก็คือผัดหมูลงไปหมดเลยตั้งชามอะไรอย่างเงี้ยยากหรอ
คือด้วยที่ว่าตอนนั้นน่ะหลิงอ่ะผอมลงก็ได้รับคำสั่งคอดอ <laughs> คุณดิว ว่าหลิงให้กินเยอะขึ้นนะอ๋อหลิงก็ดีใจมากเรื่องกินหลิงถนัดอยู่แล้ว แล้วทีเนี้ยก็จะมีขนมอันนึงที่แบบโหอร่อยมากก็กินไม่หยุดกินไม่หยุดจนพี่นายบอกว่าสั่งทุกคนในกองว่าถ้าใครเห็นหลิงกินจะโดนทำโทษจนกระทั่งเขาเขียนชื่อหลิงอะว่าของหลิงห้ามกินนะคะ
พี่หลิงอะกินขนมอันเนี้ยเยอะมากเยอะมากจริงๆแล้วทั้งห่อใหญ่ๆห่อใหญ่เท่าตัวอย่างเงี้ยซีนที่เกือบจะเอาวิญญาณของออมไปคือคือออมกลัวมากคือน้องออมอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นเครื่องเล่นอะไรที่มันน่ากลัวเลยแล้วซีนนั้นอ่ะหนูก็เลยคิดว่าเขาอ่ะจะติดกล้องไว้หน้าเครื่องเล่นหนูก็บอกปะเพื่อ
อ๋อ คืออะไรคะ อืม
only you หนูทำได้ปรากฏพอหนูนั่งแล้วก็คิดไปคิดมา เฮ้ยเราเรากล้องกล้องไม่ติดไปกับเราเหรอพี่หลิงสรุปเขาเอาแค่ตอนออกหนูคิดว่าเขาจะเอาหน้าเราแบบว้ายอะไรอย่างเงี้ย
แต่หลิงแค่สงสัยว่าทำไมเขาถึงคิดว่าน้องออมอ่ะชอบเล่นเครื่องเล่นเพราะว่าจริงๆเรื่องนี้เขาอ้างอิงจากตัวเราด้วย
พี่นายอ่ะแรนดอมลี่พูดขึ้นมาบอกว่าอ่ะงั้นหนูพูดไปแล้วหนูชอบไปสวนสนุกแล้วกันออมก็เลยเหมือนมันเป็นฉากที่ต้องคุยโทรศัพท์อยู่ข้างเดียวคือเราพูดพูดใส่เขาแบบพูดโป้ยๆอะค่ะเนี่ยแล้วหนูนะใช่แล้วหนูนะก็ชอบไปสวนสนุกหนูอยากไปเที่ยวมากเลยแต่ว่าคนเยอะเนี่ยมันจะต้องพูดอย่างนี้
ในบทใช่ไหม อ๋อมันคืออย่างนี้
พี่นายก็เป็นคนคิดให้ออมเองว่าอ่ะงั้นไปสวนสนุกละกันออมก็บอกโอเคงั้นออมจะตอบว่าไปสวนสนุกแล้วออกไปออมก็ร้องไห้
คือทีมงานข้างหลังบอกว่าอะไรเปียกอะไรวะ
น้ำตาน้ำลายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ว่าน้ำลาย
คือเท่าที่จำได้อะคือตอนแรกก็แบบเราจะทำได้เราทำได้ก็จับมือพี่หลิงไว้นะ
คือจะบอกนะ
ตอนขึ้นไป
ซีนเนี้ยคือที่ว่ามันจะมีระยะทางที่ขึ้นไปมันจะค่อยๆขึ้นจนตกลงมาอย่างเงี้ย
เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยมันค่อยๆขึ้น
ในระยะทางเนี้ยน้องอ้อมมีประมาณสิบอารมณ์
เราทำได้เราทำได้
หนีออกไป
เราไม่ไหวแล้วเราไม่ไหวแล้วอ้าจะถึงยังอ่ะ
มันจะมีประมาณเนี้ยประมาณสิบอารมณ์อะ จะสวิง
สักพักนึงบอกว่าเออเอาไม่ได้ขึ้นมาเลยอะลิ
ใช่ไม่เป็นไรนะมันผ่านมันไปด้วยดีแล้ว
งเนี่ย สิบอารมณ์
อารมณ์ครับผม ถ้าได้สลับบทกันทั้งหลิงแล้วก็ออมอยากเป็นตัวละครตัวไหนมากที่สุดในซีรีส์เพียงเธอค่ะ
อยากเป็นสมิธอะ
อยากเป็นสมิธหรอเพราะอะไรอ่ะ
ดูตลกดีดูปอกแปกปอกแปกอยากเป็นแวมไพร์
นางจริงจังกับซีนนั้นนะจริงๆอ่ะอุบิเหตุนิดหน่อย
แล้วหน้านางจริงจังมากอยากให้เห็นหน้าเป็นอย่างเงี้ย บอสครับ เอออยากเป็นสมิธ
หลิงเหรอหลิงอยากเป็นใครอ่ะ ไม่อยากเป็นไอร่าเพราะว่าต้องทั้งร้องทั้งเต้นใช่
หนูก็ไม่อยากเป็นพี่ตะวันเพราะว่ารณยงรณยง
เออมันต้องแข็งแรงนิดนึงอยากเป็นพ่อไอล่าพ่อดูใจดีใจดีแบบใจดี
ทำไมอะคะ ดูคามเนาะ
ใช่ดูแบบ
ชีดูคามอะ
ใจดีมากอ่ะเข้าฉากกับพี่ริวแล้วรู้สึกว่าโหถ้ามีพ่อใจดีแบบแต่จริงๆพ่อเราก็ใจดี <laughs> พ่อเราก็สายเปย์เราก็ใจดีเหมือนกันใช่ก็รู้สึกว่าแบบเอออยากเป็นตัวละครที่ใจดีใจดีอ่ะ
อืม เออ
ใช่ค่ะ